ป้ายประกาศขายหรือว่าปล่อยให้เช่าถูกนำไปติดที่ร้านค้าหลายแห่งบนถนนจันทร์นะครับซึ่งเคยเป็น เขตพื้นที่เศรษฐกิจในเขตเทศบาลนครนครราชสีมาครับหลังจากสถานการณ์โควิด -19 ก็ทำให้บรรยากาศเงียบเหงาแล้วก็ซบเซาไม่มีประชาชนมาเดินเลือกซื้อสินค้ากันคึกคักเหมือนในอดีตนะครับผู้ค้าบอกว่าขายสินค้าอยู่บนถนนจันทร์มากกว่า 50 ปีจากที่เคยมีความคึกคักจนลูกค้าเนี่ยแทบจะไม่มีที่จอดรถนะครับแต่ปัจจุบันกลับอยู่ในสภาพที่แทบจะไม่มีคนเดินครับ
มันไม่รู้ว่าจะมาขายให้ใครไงครับคนขายเยอะกว่าคนซื้อกำลังซื้อเขาน้อย คนขายนี่เยอะเลยแหละจะมาเช่าทำนู่นทำนี่เช่าไปแล้วเดือนหนึ่งเขาก็เลิก ไม่รู้เขาจะทำอะไร เพราะไม่มีคนมาซื้อ
เศรษฐกิจของถนนเส้นตอกจันเราจะกลับมาเหมือนเดิมไหมพี่
คงเป็นไปยากครับ เป็นไปยากมาก
จากการไปสำรวจตลอดระยะทาง 1 กิโลเมตรบนถนนจันทร์นะครับก็พบว่าอาคารพาณิชย์ส่วนใหญ่ปิดกิจการไปนะครับหรือว่าติดป้ายให้เช่าขณะที่ผู้ประกอบการบางส่วนก็ใช้อาคารเป็นที่พักอาศัยไม่ได้วางขายสินค้าเพราะว่าคนไม่มีกำลังซื้อครับสินค้าส่วนใหญ่ก็ขึ้นราคาด้วย ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผู้ขายข้าวราดแกงบนถนนพุทธบูชาตำบลในเมืองยังค้าขายกันตามปกติครับหลังจากปรับขึ้นราคาเป็นจานละ 30-35 บาท เจ้าของร้านเขาบอกว่าตอนนี้วัตถุดิบทำอาหารก็ขึ้นราคาต่อเนื่องนะครับจำเป็นต้องปรับตัวด้วยการลดเมนูที่ทำจากเนื้อหมูให้น้อยลงเพื่อที่จะลดต้นทุนครับ
อืมแล้วมันไหวเหรอครับ
ก็ไม่ไหวก็ลดจำพวกแกงที่ใช้หมูเยอะ
อ๋อในเรื่องของการที่จะทำเป็นเมนูอาหารเนี่ย
ๆใช่ใช่
เราก็ปรับเมนู
ปรับ เมนูที่เป็นหมูล้วนๆก็ปรับลงไป
อ๋อก็จะมาเน้นเห็นว่ามีปลามีอะไร
ใช่ เออค่ะ เมื่อก่อนนี้จะมีแกงขาหมูมีขาหมูพะโล้มันทุนมันสูงมากเราก็ปรับพวกนี้ลดลงไป
อืม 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 แล้วไก่อะได้ใช้ไหมช่วงเนี้ย
ไก่ใช้ค่ะแต่ไก่ก็ขึ้นมา105 บาท
ไก่ก็ขึ้น
ค่ะขึ้นทุกอย่าง
อืม
หมู
ส่วนที่จังหวัดน่านนะครับตลาดกาดสีคำอำเภอเมืองน่านกลุ่มผู้ค้าผักเขาบอกว่าแม้บางชนิดยังขายราคาเดิมแต่ว่าบางชนิดราคามันแพงขึ้นนะครับเช่นผักขึ้นช่ายเนี่ยขณะนี้กิโลกรัมละ 120-130 บาทก็ทำให้ลูกค้าน้อยลงไปมากทุกวันนี้ขายผักมีกำไรน้อยอยากจะให้ภาครัฐเนี่ยหาแนวทางแก้ปัญหาเรื่องของแพงน้ำมันแพงเพราะว่าประชาชนเดือดร้อนกันมากครับ